กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคน <coughs> โอ้เสียง นะฮะวันนี้นะฮะก็ น่าจะเป็นเกมใหม่เนาะ CookieRun Tower of Adventure นะฮะ ก็หลายคนนะครับ เอ่อผ่านด่านสิบเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบสี่เนี่ยผ่านยากมากเพราะว่า ไฟมันเยอะมากวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเล่นเอ่อมันเดินยังไงวิธีการเดินวิธีการ แอบวิธีการหลบมันหลบกันยังไงมาเรามาดูกัน นะครับมีเวลาจำกัดด้วยนะเวลาให้มาน้อยมากมา พร้อมแล้วผมเล่นฟรีนะผมไม่อยากเสียอันนี้ <laughs> มา นี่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  นะฮะ นี่ครับให้เราเดิน speed ไปเลยครับตรงนี้แล้วก็จะเป็น cutscene นี่เป็น cutscene ครับ น้องเขาจะมารอเราอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งนะ เป็นตัวที่จะร่ายเวทไฟนะครับ ใส่เรานี่แล้วก็จะเราจะต้องผ่านตรงนี้ตรงนี้ง่ายครับตรงนี้ไม่ยาก ตรงนี้ให้กะดีๆมันจะมีตอนที่มัน เอ่อทำปากจู่ๆเนี่ยเราวิ่งผ่านได้เลยสบายๆนะฮะนี่นี่เห็นไหมสบายๆเลยครับเห็นไหม นี่ครับไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ครับให้วิ่งออกไปทางซ้ายหรือเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาอย่าวิ่งตรงกลาง นะครับให้เบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาเท่านั้นอย่าวิ่งตรงกลางนะครับถ้าวิ่งตรงกลางโดนโดนไปหนึ่งน็อกแน่ๆนะฮะ อ่าตรงนี้ก็ทำลายทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้อง ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับด่านนี้อันนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้วิ่งได้แล้ว นี่ครับวิ่งเลยครับตรงนี้รอรอแป๊บหนึ่งที่จริงไปวิ่งได้นะแต่ว่าเอาชัวร์ก่อนเอา make sense เอาชัวร์ก่อนนะ อ่าตรงนี้วิ่งได้แล้วครับ นี่ครับ พยายามอย่าให้ถูกลูกไฟนะเพราะว่าเรา ตรงนี้ตรงนี้ระวังไฟข้างหลังด้วยนะครับไฟข้างหลังมีไฟมาด้วยข้างหลังรอแป๊บนึงฟึ่มเสร็จรออีกฟึบแล้วก็ไปเลย นี่ตรงนี้ก็ตรงนี้เลยปุ๊บปั๊บ อ่าสวยครับอันนี้อันนี้คือดีมากเลยนะ นี่ก็ทำเวลาดีมากเลยนะเนี่ย เอ้ยโดนนะอันนี้โดนไม่เป็นไรนะครับโดนก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าผ่านแน่ๆนะครับน่าจะผ่านแหละ <laughs> ก็มารอดูนะไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่รอแป๊บนึงเราต้องดูจังหวะมันอ้าปากเสร็จปุ๊บ โอเคไปเลย นี่ครับสบายสบายนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเกรงนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่นี่เห็นไหม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะ นี่ ปั๊บปั๊บตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยิงแบบเฉียงนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินเฉียงหน่อยนะครับเดินเฉียงหน่อย นี่อย่างนี้นะครับพยายามอุ้ยพยายามแดดด้วยนะโดนไม่เป็นไรนะครับเราสามารถพลาดได้ เอ่อห้าหก อุ้ยห้ามเกินห้ามเกินสิบหกครั้งไอ้ห้ามเกินหกครั้งนะ ถ้าเราจะเอาสามดาวนะครับ นี่ อันนี้ผ่านมาแล้วผมผ่านมาแล้วนะมันก็เลย ชิวๆนี่ครับ อันนี้เราพลาดเอ่อเยลลี่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้นะครับเยลลี่ไม่ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ลงหลายรอบแน่ๆนะฮะตอนลงเยลลี่ก็สบายๆแล้วครับ เนี่ยเหลืออีกสามสิบวิอันนี้คือน่าจะไม่ทันนะเหลือสามสิบวิเนี่ย <laughs> โอ้ my god อ่ะถึงแล้ว เหลืออีกสิบห้าวินาทีน่าจะน่าจะพอดี น่าจะวิ่งแล้วเข้าไปได้เลย วิสุดท้าย <laughs> พลาด โอเคเรียบร้อย นะฮะนี่คือผ่านสบายๆเลยนะ นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย ใช้เวลาครบทุกนาทีประมาณนี้ด่าน สิบเอ่อเจ็ดสิบสี่ง่ายๆสบายๆนะครับลองดูนะ <laughs> อ่ะลองดูนะครับโอเคครับไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ